งานการป้องกัน และปราบปรามอาชญากรรม รวมไปถึงการรักษาความสงบเรียบร้อยของชุมชนและสังคมนั้น แต่เดิมมันเป็นหน้าที่ของประชาชนครับ แต่เมื่อมีการจัดตั้งองค์กรตำรวจขึ้นเนี่ย หน้าที่ดังกล่าวนั้นเนี่ยจึงกลายเป็นหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจไป ทำให้บทบาทการมีส่วนร่วมของประชาชน ขาดหายไป มันส่งผลให้การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม ไม่ได้ผลเท่าที่ควร ดังนั้น เพื่อที่จะให้สังคมเกิดความสงบสุขและความหวาดกลัวต่อภัยอาชญากรรมของประชาชนลดลง ประชาชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจต้องหันมาร่วมมือเป็นพันธมิตรกันอีกครั้ง ซึ่งการดำเนินการดังกล่าวเป็นที่รู้จักกันในชื่อทฤษฎีตำรวจผู้รับใช้ชุมชนครับ ทฤษฎีตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนะครับ คือแนวทางการปกป้องคุ้มครองและบริการของตำรวจที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปรับใช้ชุมชน โดยการเป็นผู้รับใช้ชุมชนของเจ้าหน้าที่ตำรวจนั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องปฏิเสธความเพลิดเพลินของตนเอง ต้องอุทิศทั้งกายใจและเวลาให้กับงานในภาระหน้าที่เพื่อความสงบสุขของสังคม เป็นการเอาไมตรีเข้าแลกโดยหวังความสำเร็จในภาระหน้าที่เพื่อความสงบสุขของสังคม หัวใจสำคัญของทฤษฎีตำรวจผู้รับใช้ชุมชนจะมีอยู่สามข้อนะครับ คือ หนึ่ง การเป็นพันธมิตรและการมีส่วนร่วมระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจและชุมชน สอง การศึกษาปัญหาของชุมชนร่วมกัน จากนั้นวิเคราะห์สาเหตุและหาแนวทางที่เหมาะสมในการแก้ไขปัญหา สาม การเปลี่ยนแปลงหน่วยงานให้เหมาะสมกับ การทำงานตำรวจผู้รับใช้ชุมชน วัตถุประสงค์ของตำรวจผู้รับใช้ชุมชนนะครับ เพื่อสร้างความเชื่อถือไว้ใจกันระหว่างชุมชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อสร้างความเป็นพันธมิตรระหว่างชุมชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อชุมชนและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ร่วมกันแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในชุมชน เพื่อลดอาชญากรรมและความหวาดกลัวต่อภัยอาชญากรรมในชุมชน เพื่อสร้างชุมชนที่เข้มแข็ง และเพื่อการทำงานของตำรวจที่เป็นระบบถูกต้อง เป็นมืออาชีพ มีมาตรฐาน และเป็นสากลครับ คุณสมบัติอันพึงประสงค์ของตำรวจ รับใช้ชุมชนนะครับ ก็คือ หนึ่ง ต้องมีความเสียสละอุทิศเวลาเพื่อความสำเร็จของงาน ข้อสอง ต้องมีความสุภาพอ่อนน้อมนะครับ ข้อสาม ต้องมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีเข้าหาคนอื่นง่าย ข้อสี่ ต้องมีความสามารถในการสื่อสารการพูดคุยกับผู้อื่นนะครับ ข้อห้า ต้องมีความสามารถในการประสานงาน ข้อหก ชอบทำกิจกรรมและรักงานบริการ ข้อเจ็ด ต้องมีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริต ข้อแปด ต้องมีไหวพริบ มีความสามารถในการวิเคราะห์แก้ไขปัญหา ข้อเก้านะครับ มีความสามารถในการจัดการกับความขัดแย้ง หลักการสำคัญนะครับของตำรวจชุมชน ที่ใช้ในประเทศไทยนะครับ มีหลักการใหญ่อยู่ด้วยกันสองประการนะครับ คือ หนึ่ง การเป็นหุ้นส่วนกับประชาชนนะครับ หรือการเข้าถึงพื้นที่เกาะติดพื้นที่นะครับ ข้อสอง ตำรวจต้องเป็นผู้นำชุมชนและร่วมกับหน่วยงานอื่นเพื่อที่จะแก้ไขปัญหา ที่เป็นต้นเหตุของการเกิดอาชญากรรม และแก้ไขความเป็นไม่ระเบียบในชุมชน ดังนั้นนะครับ หลักการสำคัญของตำรวจชุมชนทั้งสองประการ จึงเป็นแนวคิดหลักในการปฏิบัติงานของตำรวจสมัยใหม่อีกสิบประการนะครับ คือ หนึ่ง การนำหลักการตำรวจชุมชนมาเป็นแนวคิดหรือยุทธศาสตร์ หลักการในการทำงาน ข้อสอง หลักการกระจายอำนาจ ที่ตำรวจนะครับต้องใกล้ชิดกับประชาชนในพื้นที่นะครับ กระจายอำนาจร่วมกันนะครับ ตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆร่วมกับชุมชน ข้อสาม หลักการกระจายความรับผิดชอบให้ตำรวจแต่ละพื้นที่ ก็คือให้ตำรวจรับผิดชอบพื้นที่ จนชาวบ้านคุ้นเคย จนชาวบ้านมีความไว้เนื้อเชื่อใจ ไม่เห็นตำรวจเป็นคนแปลกหน้าในชุมชน ข้อสี่ หลักการในการใช้พลังความร่วมมือของประชาชนและอาสาสมัคร ชุมชนใดมีการจัดตั้งอาสาสมัครไว้แล้ว ตำรวจต้องมีหน้าที่เข้าไปประสานงาน ชุมชนใดที่ยังไม่มีอาสาสมัครนะครับ ตำรวจจะต้องเข้าไปจัดตั้งเชิญชวนให้ประชาชนเพื่อมีส่วนร่วมในการช่วยเหลืองานป้องกันอาชญากรรม ข้อห้า หลักการใช้ผู้สนับสนุน เจ้าหน้าที่ตำรวจต้องแสวงหาความร่วมมือในการสนับสนุนงานตำรวจจากชุมชนในพื้นที่ไม่เฉพาะแต่งานป้องกันอาชญากรรมเท่านั้น ตำรวจต้องแสวงหาการสนับสนุนจากการใช้ทรัพยากรในการปฏิบัติงานของชุมชนมาช่วยเหลืองานตำรวจด้วย ข้อหก หลักการบังคับใช้กฎหมายถือเป็นเครื่องมือสำคัญในการแก้ไขปัญหาชุมชน ข้อเจ็ด หลักการเน้นป้องกันอาชญากรรมมากกว่ารอให้เกิดเหตุ ตำรวจชุมชนนั้นต้องมุ่งเน้นไปยังการป้องกันมากกว่าการรอให้เกิดอาชญากรรมขึ้นแล้วจึงไปติดตามจับผู้กระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ข้อแปด หลักการใช้เทคนิคในการแก้ไขปัญหา โดยตำรวจและชุมชนรวมทั้งหน่วยงานอื่นๆต้องประสาน งานร่วมกันทำงานเพื่อพิจารณาถึงต้นเหตุของปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในชุมชน หรือการ scanning และนำไปวิเคราะห์สาเหตุของปัญหาหรือการ analysis และแสวงหาแนวทางการแก้ไข หรือ response และเข้าสู่กระบวนการการประเมินผลหรือ assessment ข้อ เก้า นะครับ งานเป็นหุ้นส่วนและสร้างความร่วมมือของตำรวจและชุมชน เพื่อให้ประชาชนในชุมชนเป็นหุ้นส่วนของตำรวจในการร่วมมือร่วมกันรับผิดชอบการป้องกันอาชญากรรมและปัญหาความไม่เป็นระเบียบในชุมชน ข้อ สิบ ต้องบูรณาการกับหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องในการบังคับใช้กฎหมายหรือแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันโดยเฉพาะการแก้ไขที่ต้นเหตุของปัญหา โดยมิใช่ ตำรวจมีแต่การจับกุมคนร้ายแต่ตำรวจจะต้องบูรณาการการทำงานร่วมกันกับหน่วยงานราชการอื่นด้วย สรุปนะครับ ทฤษฎีตำรวจผู้รับใช้ชุมชนเนี่ย คือการที่เจ้าหน้าที่ตำรวจ ลงพื้นที่ไปยังชุมชนนั้นๆเพื่อนะครับ ป้องกันอาชญากรรม ปกป้องประชาชน ดูแลให้เกิดความสงบสุขเรียบร้อย และร่วมมือร่วมใจกันกับชุมชน ในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น